เอาเลยครับก็7โลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ ก็นะครับผมต้องเปิดคลิปเบานิดนึงนะครับเพราะว่า ก็นะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็อาสานะครับที่จะคอยดูลูกให้พี่กี้อีก1วันนะครับแต่ว่านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะปกติเนี่ยพี่กี้เนี่ยเป็นคนเลี้ยงน้องเฟรด้าใช่ไหมฮะผมก็เลยอยากจะหาอะไรทำที่มันดีๆให้กับแฟนบ้างนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยแฟนผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะติดเกม Free Fire มาก <laughs> เราไม่เชื่อใช่ไหมฮะทุกคน ก็เป็นไปตามที่เห็นเลยนะครับว่าพี่กี้เนี่ยค่อนข้างที่จะติดเกม Free Fire พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันหยุดของพี่กี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จะพักซะทีเดียวก็เลี้ยงลูกด้วยนะครับแต่ว่าระหว่างที่ลูกนอนหรือระหว่างที่ลูกไม่ได้กินนมเนี่ยก็ขอตัวพัก1วันที่เนี่ยจะได้มีเวลาได้ผ่อนคลายบ้างนะครับเพราะว่าผู้หญิงที่ท้องเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้อยู่กับลูกเฉยๆแล้วก็โดยที่ไม่มีการผ่อนคลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการเซอร์ไพรส์พี่กี้นะครับไม่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ดีกว่าเขาเรียกว่ารายการเติมเงินเพื่อเมีย <laughs> โอเคก็เรามาดูกันว่าวันนี้นะครับผมจะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์พี่กี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปหาพี่กี้กันเลยดีกว่าขอเวลาขายช่อง30วินะครับ
โอซูบูเป็นเวลา 30 วิเองเหรอเนี่ย โอเคโอเคโอเค ก็นะครับ ใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิก 50 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆ แถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับ และเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะ
นะ นะ ทำไรอะ
ว่ายน้ำเล่น
เอาที่รักแล้วที่รักไปเปลี่ยนหน้าจอเขาทำไมอะ
น่ารักดี แล้วแกเปลี่ยนเป็นอะไร
สนใจเขาไปได้ไหม <laughs>
แกเปลี่ยนเป็นรูปทีมอ่ะ
ใช่ไอทีมคือเพื่อนรักที่สุดของเขาเขาเลยต้องเปลี่ยนเป็นรูปมัน
รูปมงรูปเมียไม่เคยเอาขึ้นหรอก
ตายตายโอเคเรามาโฟกัสกันดีกว่า แกเขาก็จะทำคลิปแบบแอบแกเติมเกมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวันนี้เนี่ยเขาจะมาทำการไถ่โทษนะก็คือตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเติมสกินปืนให้แก
จะกินปืนอะไร
เป็นปืนใหม่ที่มาจาก dtac คือปกติแล้วเนี่ยของที่มันมาจาก dtac เนี่ยเขาจะเป็นของแรเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบโกยซื้อไปก่อนอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเขาก็เคยซื้อของจาก dtac ให้แกแต่อันนั้นคือเขาแอบเอาตังค์แกมาเติมให้นะ แต่วันนี้ไงวันนี้เขาจะเอาเงินเขาซื้อให้แก
จะได้ปะ
ซื้อให้ ID แก
ได้ปะ
ได้
หมดเท่าไหร่หมดกันเหรอ
หมดเป็นล้านก็ได้เอาโอเคครับท่านผู้ชมครับตัดไปหน้าคอมกันดีกว่า โอเค
ก็นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยพี่กี้ก็
รุนแรงจังเลย รุนแรงจัง
โอเคครับทุกคนครับพี่กี้เนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกจนแบบว่าเขางอมแล้วใช่ไหมฮะวันนี้เราก็มาสร้างรอยยิ้มให้เขาโดยการเอาตังค์ผมเองรอบนี้ตังค์ผมเองเติมเกมให้พี่กี้นะครับไม่ได้ตังค์พี่กี้ไม่ได้ขโมยมาถึงแม้ว่าพี่กี้จะยึดตังค์ผมหมดเลยก็ตามผมก็แอบเอาเงินที่ผมซ่อนไว้มาซื้อนะครับ
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริงอันนี้พูดคอนเทนต์เฉยๆ <laughs> โอเคครับทุกคนครับอ่ะที่รักเข้าเรื่องเลยดีกว่าที่รักรู้ไหมวันนี้เขาจะมาเติม skin อะไรให้แก
ไม่รู้
ที่รักจำได้ไหมว่าเขาเนี่ยเคยเติม skin dtac ให้แกซึ่งเป็น skin MP40 Evolution ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้วันนี้มีอันใหม่เข้ามาก็คือ skin ปืน2ปืนนี้ก็เป็นของ dtac อยู่แล้วคือของ dtac นี่คือ rare แน่นอนเขาเนี่ยจะเติม skin ปืนให้แกทีเดียววันนี้2ปืนชื่อ skin เนี่ยก็คือ Dragon Mob ซึ่งเป็น skin Thompson แล้วก็เป็น skin M82B หรือว่า Barrett นั่นเองเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเติม2 skin นี้ให้พี่กี้นะครับผมหมดเท่าไหร่ก็เอา ก็แบบเป็นค่าจ้างเลี้ยงน้องเฟรด้าไงหากใครที่อยากได้ skin ปืนนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูสดๆเลยแล้วกันเดี๋ยวจะให้พี่กี้ดูด้วยว่าผมใช้เงินผมเองเติมจริงๆคนดูก็ดูไปด้วยได้นะครับเพราะว่าคนดูเนี่ยจะได้แบบอาจจะเอาไปเติมลองเติมดูนะครับผม
อืม
มาเริ่มกันเลยคนที่ใช้ซิม dtac อยู่นะครับก็สามารถกดใช้ได้เลยและส่วนใครที่ไม่ได้ใช้ซิม dtac ก็รีบเปลี่ยนมาใช้ซิม dtac ได้เลยนะครับผมเปิดลงทะเบียนไม่ยากนะครับสามารถไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับผมสปอนเซอร์ dtac ติดต่อใต้คลิป <laughs> โอเคทุกคนครับมาเพียงแค่ทุกคนนะครับกดมาหน้าโทรนะครับแล้วทุกคนก็กดตามพี่เนมนะครับดอกจัน156นะครับผมดอกจัน049สี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็กดโทรออก แค่นี้เองไม่ยากนะครับผมทุกคนเนี่ยจะได้รับกล่องสุ่ม dtac 2 กล่องนะครับผมแล้วก็แถมยังจะได้เล่นเกมฟรี5เกมฮิตฟรีไม่เสียเน็ตด้วย
อืม
ก็คือโปรดีมากเริ่มต้นเพียง49 บาทเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมนี่ฮะผมมี SMS ส่งเข้ามาแล้วนะครับเริ่มใช้โปร FREE FIRE อินเทอร์เน็ตสำหรับเล่นเกมนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีโค้ดส่งมาให้เรานะครับเราก็เอาโค้ดนี้นะครับไปใส่ในเกมนะครับผมก็จะได้2กล่องสุ่มนั่นเอง
อืม
ง่ายขนาดนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีเบอร์ dtac เนี่ยก็อย่าลืมไปเปิดใช้กันด้วยนะครับเทปง่ายๆแค่ใช้ dtac นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดเนี่ยไปใส่ในเกมกันนะครับผมเราเข้าสู่หน้าเกมมาใช่ไหมทุกคนก็ไปที่นี่ครับผมไปตรงประกาศเสร็จแล้วก็ไปที่แลก item code นะครับผมแล้วกดเข้าไปเลยนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้นะครับก็เอาโค้ดที่ได้จาก SMS เมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้เลยปั๊บผมใส่เลยแล้วก็ใช้งานโค้ดปั๊บ นี่ครับได้ไปแล้วนะครับ2กล่องแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมให้มันเยอะๆก่อนเพื่อจะมานั่งสุ่มให้ทุกคนดูนะครับแล้วอย่าลืมนะครับนอกเหนือจากโปรโมชั่นที่ผมกดไปเมื่อกี้แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นมากมายอีกเพียบเลยนะครับหรือไม่ถ้าใครอยากได้ coin เนี่ยก็สามารถซื้อได้ผ่าน dtac App เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมกล่องให้สัก 40-50 กล่องแล้วกันนะครับผมดูซิว่าจะเหนื่อยตอนไหน <laughs> นะครับผมถ้าไม่ได้ค่อยเติมใหม่อ่ะโอเคฮะขอเวลาเติมแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
โอเค ทุกคนครับผมก็นั่งเติมไปถึง 44 กล่องนะครับผมว่าแรกก็จะเติม 50 แต่ไม่ไหวเหนื่อยก็ระหว่างที่เติมอยู่ผมก็ให้วิกกี้ไปดูน้องเฟรด้านะครับก็ยังหลับปุ๋ยเหมือนเดิมมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ skin ปืนเจ้าตัวนี้ไปหรือเปล่าโอเคแต่ก่อนเราไปเริ่มมาขอดู stat ก่อนนะครับ stat ของเจ้าทอมสันเนี่ยก็จะบวกนะครับอัตราในการยิงนะครับถึง 1 เลยนะครับผมแล้วก็ magazine 2นะครับก็คือยิงเร็วแล้วก็ยิงได้นานนะครับผมนะก็ลดความเร็ว reload ก็คือกระสุนเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง reload นะครับมันตายก่อนอยู่แล้ว <laughs> นะแล้วก็ Barrett นะครับผมก็จะบวกระยะแล้วก็เจาะเกราะนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงผมคิดว่าการที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงเนี่ยเท่ากับว่าไม่มี stat ไหนลดเลยนะก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่มันเป็น stat ที่เหมือนเป็น stat เสริมขึ้นมาอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันไม่มี stat ไหนลดเลยและอย่างหนึ่งคือเวลาเรายิง Barrett เนี่ยเราก็ยิงปั้งแล้วก็เก็บยิงปั้งแล้วก็เก็บแล้วก็เดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่มีผลอะไรเลยอ่ะไม่มีใครถือ Barrett วิ่งแน่ๆนะครับสำหรับคนที่เล่นพอเซียนแล้วนะอ่ะโอเคครับทุกคนครับมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยผมจะสุ่มทีละกล่องนะครับผม เปี้ยง3 วัน เปี้ยง24 ชั่วโมง เปี้ยง โอมน้องเฟด้าจงช่วยพ่อด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เฉยน้องเฟด้าช่วย
ลูกเราช่วยไว้ที่รักเหลือทอมสันเหลือทอมสันเหลือทอมสัน
เปิดยังไม่ถึง10กล่องเลย
ไหนดูรูปร่างดิเท่จัดเลยอะไม่ถึง10 กล่องเลยอะทุกคนครับได้ง่ายจริงมาที่รักไป โอ้โหตกใจ ไปเลยครับ ไปยัง ทอมสันไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วเอ็ดอุ้ยตกใจ เฮ้ยแต่หลังๆได้แต่ทอมสันนะที่รักขอพรก่อน
ทำไมเขาได้ ขอให้ได้ขอให้โดน
ไป โอ้โห
จงได้นะลูกช่วยแม่ด้วย
ไป เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ต่อไปเขาจะไปขอหวยกับลูกแล้ว
แกเราว่าเขาถูกหวยแน่เลยอ่ะเขาลงทุนสัก10 ล้านนี่ไหม <laughs> ดูกล่องเท่าเดิมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเอาว่า ว้าเทจ้าดนะครับเจาะเกาะด้วยนะครับท่านผู้ชมผมขอบอกก่อนนะครับว่าไอ skin ปืน dtac ตัวนี้เนี่ยก็สามารถยิงทะลุ ice wall ได้เหมือนกันนะครับผมไปที่ SMC นะครับแล้วก็ไปที่นี่ฮะท่านผู้ชมครับทอมสันเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่โอ้โหอย่างเท่ที่รักดูดิ
สวยอะ
เนาะมีงูข้างบนด้วย หรือมังกรวะ <laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้ครับถ้าอยากให้พูดมังกรก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์เดี๋ยวนี้นะ
มังกร
มังกรก็ได้
ดากอนดากอนม็อบใช่ปะ
<laughs> โอเคครับมาสวมใส่เลย
ไหนอะ
ถือหน้าล็อบบี้ด้วย งอเท่ก็นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีเบอร์ dtac นะครับผมก็สามารถไปเปิดซิมได้แล้วนะครับผมเทพแน่ใช้ dtac นะครับผมและถ้าอยากได้ skin นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับก็กดเพียงแค่ดอกจัน156ดอกจัน049สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับก็จะได้กล่องสุ่ม2กล่องนะครับแถมเล่นเกมฟรีไม่เสียเน็ต7วันนั่นเองนะครับผมไปเราพาพิกกี้ไปทดลองปืนกันเลยดีกว่า แต่ว่าเขาอ่ะมีโจทย์ให้แก แกต้องฆ่าคนด้วยทอมสัน3ตัว แล้วก็ต้องฆ่าคนด้วยบาเลตหรือ M82B 1ตัว แล้วก็ต้องยิงคนจากหลังกำแพง ice wall อีก1ตัว ภารกิจนี้ถ้าแกทำได้นะเขาจะบอกที่ซ่อนเงินที่เขาเคยซ่อนแกไว้
ซ่อนเยอะเนาะ
<laughs> อยู่แล้วก็ต้องมีบ้าง
มีหลายที่แล้วเกิน
อันนี้ก็คือแบบเป็นพ่อบ้านที่แบบใจกล้านะครับ ก็คือบอกเลยว่าซ่อนแต่ก็ไม่บอกว่าอยู่ไหนนะครับไปเดี๋ยวทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่า มาที่รัก ไหวเปล่า
ไหวอยู่แล้ว
เกมแรกห้ามใช้ก๊อก18ใช้ M500
เรื่องมากไม่ให้เขาใช้แบบไอ้นั่นทำปกติ
แกต้องตาย บอกเลยแกก็ต้องตาย
ไม่ตายหรอกเขาโหด
เล่นทั้งวันนี่เขาไม่ต้องเล่นเลยดูแต่ลูกอ่ะ
หรอ
แกชอบแอบมาเล่นตอนเขาหลับ ตอนเขากับลูกหลับ นอนกอดกันกับน้องเฟด้าแกก็แอบมันเล่น
แค่เลี้ยง แค่เลี้ยงลูกก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วช่วงเนี้ย
ตอนเขานอนกอดกับลูกแกก็ชอบแอบมาเล่นเกมเอา
ไม่เขา
ต่อยเอาต่อยเลยเหรอ
ใช่ กำลังวุ่นวายอยู่ตอนนี้
ยิงหัวบ้างดี
แกอย่าพูดเยอะกำลังคนเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ตาย ตาย
ไม่ตายหรอก
ตาย ตาย
เห็นไหมล่ะใครโคตรโหดเลยอะเก็บหมดเลยอะ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ ทอมสันดากอนม็อบจาก dtac พี่กี้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ3 kill ในรอบเดียวนะ ในรอบเดียวนะ ไม่ใช่รวมกันนะ
คอยดู
3 kill ในรอบเดียวนะ ไหวเปล่า ขอให้เพื่อนล้านให้หมดทุกสาธุ เฮ้ย แกโดนลุม
<laughs>
แกโดนลุม
ที่รัก
เฮ้ย
ก็มาดิมีปืนหัวสักอย่าง
อีกตัวนึงอยู่นู่นตัวนึงอยู่นู่น
ไม่ได้มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นที่สูงไง
อุ๊ยอุ๊ย ไม่ยิงอ่ะเราอยู่ตรงนี้นายหันไปมองใคร
ตามเหล่ไงแกไม่สวยก็เลยไม่โดนมองไง
คนอื่นชอบเมินเขาอ่ะเขาสวยเกินใช่ไหมในเกมอ่ะ เอามาสิ
บางทีสวยไปคนก็ไม่กล้าจีบไง
จะไปแอบทำไมฮะ สุดท้ายก็ต้องโดดลงมาอยู่ดี
เอ้ย ผมจะดีใจทำไมวะเนี่ย
<laughs>
เล่นบาเลตได้ยังอ่ะ ลองดูดิ ได้แล้ว เย่หนึ่งหัวแบบไม่หลัง ice wall กับหนึ่งหัวหลัง ice wall ทำไม่ได้เท่ากับเขา ตัดสิทธิ์ไม่บอก โอเคปะ ยิงดิอีกนัดนึงอ่ะเอ้า โอ้ตายเหปะเนี่ยเราอ่ะ
พูดมาก
เดินตรงนู้นเดินตรงนู้นเดินตรงนั้นอ่ะเดินตรงนั้นอ่ะ เดินตรงนั้นเลย นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนู้นน่ะนั่นน่ะ
ที่รัก
นู้นนู้นนู้นเดินตรงนั้นนั่นน่ะ
เห็นไหมโดนยิงเลยอ่ะโคตรเท่เลยท่าพันเลือดอะไรครับว่า
เอ้ย
เอาดิ
โอ้ย เด็กเกาะบ่อทำงานเด็กเกาะบ่อทำงาน เก่งยังเลย เป็นใครนะ ไปไหนเล่นตรงมุมไหน
เดินไปเรื่อยๆเห็นคนก็ยิง
นั่นไงแกข้างล่างอ่ะ นั่นอ่ะ
โอ้ย แอบทำไม แอบทำไม แกคุณเยอะเห็นไหมนะ มาแล้ว ที่รัก
แกตายเขาไม่บอกแกหรอกว่าเขาซ่อนเงินไว้ไหนอ่ะแกอด
ศพแรกผ่านไป
ขอโทษนะครับ ทุกคนครับหากใครชอบไปแกล้งพี่กี้กดไลค์นะครับทุกคนนะผมไม่ได้แกล้งพี่กี้นานแล้วอ่ะลบเรียกปัดไปตบชอบจามแกว่าเพื่อนแกสู้ได้ไหม
ดูได้เดี๋ยวแกแกล้งเขา
จริงๆอ่ะสกินปืนประเทศพี่กี้เล่นเก่งเว้ยแต่ผมประกวน <laughs> เอ้ยชนะเฉยแม่
อุ้ย
เฮ้ยมีท่าหวัดดีด้วย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องมาสอบถามคนเล่นแล้วว่าคนเล่นรู้สึกยังไงว่ามันดีไหม
เขาว่าดีนะดูดีเขายิงหัวเอาหัวเอาเลย
ตอนที่เล่นทอมสันเนี่ยตอนนั้นที่โดนลุม 2-1 อ่ะผมคิดว่าพี่กี้จะไม่รอดแล้ว
skin โหด
แต่คือกระสุนมันเยอะนะครับก็เลยแบบไม่ต้องเติมก็คือมีเวลาในการอยู่ในการไฟได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ตายโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่
อยากให้มีเปย์พี่กี้ EP 2 กดไลค์ให้ถึง 100,000 ไลค์นะครับ